ไตระยะสามหายขาดได้แน่นะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำห้าข้อนี้สม่ำเสมอนะคะ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายของเรามากๆนะคะ หน้าที่หลักๆของไตนะก็คือขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ ปรับสมดุลน้ำ ปรับสมดุลกรดด่าง ปรับสมดุลเกลือแร่ต่างๆในร่างกาย อะไรที่เสียสมดุลไปอันนั้นแหละเป็นหน้าที่ของไตที่จะต้องทำกลับมาให้สมดุลนะคะ รวมไปถึงการสร้างฮอร์โมนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาไตวายไตเสื่อมหรือว่าไตพังไตเสียหน้าที่ไปเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็จะกระทบกับหลายๆระบบในร่างกายมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะคะสำหรับหลายๆคนเลยที่เพิ่งไปตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคไตนะคะ เวลาที่เราไปพบคุณหมอนะคะ หมออายุรกรรมทั่วๆไปหรือว่าการตรวจเลือดทั่วๆไปเนี่ยถ้าหากว่าค่าไตของเราเนี่ยมากกว่า หกสิบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมอจะไม่ได้แจ้งว่าเราเนี่ยมีปัญหาไตวายไตเสื่อมนะคะ จนกว่าเมื่อไหร่ที่ค่าไตของเราน้อยกว่า หกสิบ ซึ่งเรียกว่าไตระยะสามนั่นเองนะคะ อันนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อม เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ถ้าหากว่าตรวจพบว่าเรามีภาวะไตวายไตเสื่อมระยะสามนะคะ และอยากหายขาด ห้า ข้อนี้ต้องทำนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับสิ่งที่จะต้องทำอันที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ไตระยะสามเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะ ก็คือการดื่มน้ำให้เหมาะสมนะคะ และก็ถูกวิธีนะ น้ำกับไตเนี่ยเป็นอะไรที่เชื่อมโยงติดต่อกันแบบว่าใกล้ชิดมากๆนะคะ เพราะว่าไตขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ ซึ่งจะต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาของเสียเหล่านี้เนี่ยออกจากร่างกายนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราขาดน้ำดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยไตทำงานได้ไม่ดีไตพังได้ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำให้เพียงพอดื่มอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ โดยวันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตร หรือว่าประมาณ แปด แก้วนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่สังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมที่เสียเหงื่อหรือว่าเสียน้ำนะคะ ก็อาจจะดื่มชดเชยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าให้ชัวร์นะก็คืออาจจะดูลักษณะสีของปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะที่ปกตินะได้รับน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ถ้าของใครที่สังเกตว่าปัสสาวะตอนนี้เนี่ยสีเหลืองเข้มนะคะ เข้มมากๆ เข้มเกือบเป็นสีน้ำตาลเนี่ย อันนี้แนะนำว่าให้ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าไตของเราเนี่ยขาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาภาวะไตวายไตเสื่อมระยะที่สามให้หายขาดได้นะ ข้อแรกที่จะต้องทำให้ได้เลยก็คือดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะ ถึงสิ่งที่สองที่อยากให้ทำนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีภาวะไตวายไตเสื่อมระยะที่สามเพิ่งตรวจเจอและอยากให้หายขาดนะ ก็คือเน้นให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เน้นความสม่ำเสมอมากกว่าออกกำลังกายหนักๆนะคะ สม่ำเสมอนะที่นี้ก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ ห้า วันนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยสักประมาณ สามถึงสี่ สิบถึงสี่สิบห้า นาที การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับคนไข้โรคไตนะคะ แนะนำเลยอยากให้เดินนะคะ เดินในทุกๆวันนะ เดินแบบรับแดดในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาไตวายไตเสื่อมจากเบาหวานจากความดันหรือว่าจากไขมันในเลือดสูง การเดินอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยเบิร์นไขมันน้ำตาลแล้วก็ลดความดันลงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเดินออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูไต ถ้าหากว่าทำทุกวันสม่ำเสมอเนี่ยเพิ่มค่าไตได้แน่นอนค่ะ และมาถึงสิ่งที่สามที่อยากให้ทำนะคะ ก็คือให้พยายามควบคุมความดัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และควบคุมระดับไขมันในเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์นะคะ เพราะว่าสามสิ่งนี้แหละคือตัวการสำคัญที่ทำให้ไตของเราเนี่ยแย่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นวัดความดันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ อาจจะไปวัดที่โรงพยาบาลก็ได้ หรืออาจจะซื้อเครื่องวัดความดันเนี่ยมาวัดที่บ้านก็ได้นะคะ อย่างน้อยๆนะให้ได้เดือนละสักครั้งหนึ่งนะคะ ยกเว้นถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว กินยาอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยอาจจะต้องวัดถี่มากกว่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ระดับไขมันในเลือด อันนี้แนะนำว่าจะต้องเจาะเลือดนะคะ ถ้าหากว่าของใครเนี่ยเริ่มสูงในระยะเริ่มต้นเนี่ยอาจใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ทานของหวานของมันของทอดให้ลดลง ทานผักใบให้เยอะขึ้น ออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอ ก็จะช่วยลดทั้งระดับไขมันในเลือด แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสามอย่างนี้ได้นะคะ ทั้งความดัน ทั้งไขมันในเลือด ทั้งน้ำตาลในเลือดนะคะ ถ้าหากว่าควบคุมได้ เราจะสามารถที่จะหายขาดจากโรคไตระยะสามนี้ได้นะคะ เพิ่มค่าไตขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ ระยะสามอาจจะพัฒนามาเป็นระยะที่สอง ระยะที่หนึ่ง และหายขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคุมสามสิ่งนี้ให้ได้นะคะ และมาถึงสิ่งที่สี่นะคะที่อยากให้ทำนะถ้าหากว่าเราเนี่ยตรวจเจอว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะที่สามและอยากให้หายขาดนะคะก็คือในเรื่องของการรับประทานยาหรือวิตามินอาหารเสริมต่างๆเท่าที่จำเป็นนะคะคำว่าเท่าที่จำเป็นหมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวผ่านการพบแพทย์ได้รับยามาจากโรงพยาบาลเนี่ยอันนั้นคือยาที่จำเป็นนะคะต้องทานสม่ำเสมอทานตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะส่วนในเรื่องของวิตามินแล้วก็เกลือแร่เสริมหรือว่าอาหารเสริมต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากทานอันนี้แนะนำให้ปรึกษาหมอเจ้าของไข้หรือว่าเอาที่แบบจำเป็นจำเป็นจริงๆนะคะอย่างเช่นวิตามินซีวิตามินดีวิตามินบีอะไรอย่างนี้นะคะถ้าหากว่ามีข้อบ่งชี้มีข้อบ่งใช้ว่าเราเนี่ยมีภาวะขาดวิตามินหรือว่าเกลือแร่เหล่านี้เนี่ยโอเคอันนี้อาจทานเสริมได้นะคะแต่ก็ไม่แนะนำให้ทานเยอะเกินความจำเป็นนะคะเพราะยาทุกตัวย่อยสลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไตนะคะการกินยาเยอะจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่าไตยิ่งลดลงได้ และมาถึงสิ่งที่ห้านะคะที่อยากให้พวกเราทำนะก็คือการเช็คสุขภาพสม่ำเสมอนะคะเช็คสุขภาพประจำปียิ่งถ้าหากว่าใครที่เพิ่งตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะไตเสื่อมระยะที่สามนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอจะนัดเรานะคะประมาณทุกสามเดือนหรือว่าทุกหกเดือนนะเพื่อเช็คดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมอย่างเช่นเบาหวานความดันหรือว่าไขมันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วดีขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่งใดๆก็คือเราจำเป็นจะต้องตรวจเช็คสุขภาพสม่ำเสมอลองมีเครื่องวัดความดันไว้สักเครื่องหนึ่งที่บ้านแล้วก็วัดกันทั้งบ้านอะไรประมาณนี้นะคะก็จะทำให้สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงได้ทั้งบ้านนะคะสุขภาพดีกันทั่วหน้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเช็คสุขภาพหรือว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆนะคะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทราบปัญหาและก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าโรคไตถ้าหากว่าคุณโชคดีเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยคุณสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คสุขภาพประจำปีหรือตรวจสุขภาพสม่ำเสมอนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับห้าสิ่งนะถ้าหากว่าใครที่ตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะไตวายไตเสื่อมระยะสามนะคะและอยากให้หายขาดนะลองเอาห้าข้อนี้เนี่ยไปทำนะคะทำครบทุกข้อทำได้สม่ำเสมออาจารย์การันตีให้ได้เลยว่าคุณจะสามารถที่จะเพิ่มค่าไตได้นะคะและถ้าหากว่ามีวินัยในการทำมากพอเราสามารถที่จะหายขาดจากโรคไตได้นะคะเดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะแล้วก็ดื่มอย่างถูกวิธีเฉลี่ยดื่มทั้งวันนะคะอาจจะสังเกตจากสีปัสสาวะก็ได้หรือว่าดื่มให้ได้สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะอันที่สองออกกำลังกายเน้นความสม่ำเสมอนะคะไม่เน้นความหนักนะเพราะว่าถ้าหนักเกินไปทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บกล้ามเนื้อได้นะ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะคะครั้งหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแค่นี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเพิ่มค่าไตได้อันที่สามนะคะควบคุมความดันควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมไขมันให้อยู่ในเกณฑ์อันที่สี่ทานยาทานอาหารเสริมต่างๆเท่าที่จำเป็นนะคะและทานตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะอันที่ห้านะคะอย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันการเจาะเลือดการพบแพทย์ตามนัดนะคะอันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆนะคะสำหรับในเรื่องของการฟื้นฟูไตเพราะฉะนั้นห้าข้อนี้ไปทำกันนะคะเพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้หายขาดจากโรคไตได้นะคะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ